เออเวลาละไม้ก็เลยดีเวลาไม้ไม้ ผ่านไม้อื่นไปเอง บางทีพอพลุดตึงดีเราเราไม่จะเล่นนะ ถั่วกระทุกมามาเร็วแต่ไม่ถึงกับนัด ไม่ ต้องระวังไล่ด้านท่าเลยดี ช้างตัวไม่ดื้อเราหยิกอยู่ถูกถ่ายไม้เราหยิกได้แต่ว่าตัวแต่มันรู้หมาอันนี้ พอเราไปแขมันผ่าวิ่งมันดูเร็วไม้ดีที่สุด
มันอีกแรงเราอะ
เออมันแปลงกันนี่ นั่นดูมันดูนไม่ส้มไหนนู้พอละไม้ผ่านอยู่ ถ้าเราไม่ขึ้นมาเราแรงแรงดีถ้าเอาไม้ไม้ที่ดีเราแล้วมันดูเร็ว มันยุดเร็วแต่วันนั้นเราไม่รู้ก็ยิกได้ดีต้อง เราไม่แกล้งสังเกตนะว่าช้างกลูก ที่จริงมันดูดีกว่าเรา
ช้างมันรู้นะรู้เนี่ยไหม
เออตัวดีดีจริงนะรู้ ไม่ใช่อันตรายไม่อันตรายมันรู้ตัวไม่ดื้อ
อ่างตัวหยิกไกลได้แต่ตัวแก่ๆต้องเข้าถึงไม้ก้อนนั้นเลยนะที่รองรกลำบ้าเลย
เออ บางตัวหยิกเลยตายไม้ได้บางตัวพอเห็นเขาทีนี่ไม่ไปอ่ะให้เราตามมันเข้าไป
เข้าในป่านั้นนะ
เออเข้าในป่าในป่าไปปล้ำมันแล้วเลย ให้มันได้เปรียบเลยอะไรแบบนั้นนะ
อืม
ตัวหม้อตัวหม้อ
แต่ถ้าตัวอื่นตัวนี้นี่หยิกเด็กไกลได้
ตอนนี้นี่ หยิกเด็กเลยไปแบบนั้น พอมันไป เออช้างมันไล่ วิธีแต่คนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่รู้ท่านเด็กๆมันไม่รู้เรื่อง คนแต่เล็กก็รอบของเดียว เวลาลงเลือนพันหนึ่ง ใช้ช้าง ผ้าแพรที่เราวัดทำฮัดให้มันแพร พอแพรเป็นในที่ล่างปลดไม้เหลือน้อยๆมันออกกลางที่อย่างมากเลยไหมอย่าฮัดมันป่าวิ่งป่า จงไม้จงชงข้าฮักไม่ได้แล้วขนาดนั้น
ครับ
แต่ต้องฮัดให้มันแพร อาจารย์คนเด็กแค่อยู่มันขี้มันไปขี้ยิกตั้งใจจางลงปลื้อ คนไหนก็ขี้คนก็ฮัดคนทานแระละฮัดละไม้
ขี้ใจข้อก็
เออใหญ่ก็เกี่ยวไอ้หัว ข้าปลาที่เวลาไม้เหลือนยิกท้าย
เวลาเวลามาหยิกท้ายถึงก็เกี่ยวเกี่ยวออกข้างเลย
เออ เกี่ยวเกี่ยวออกข้างให้มันทานหัวไว้ พอมายุดต่อลงมาแล้วอยู่แบบนั้นนะคนไหนตั้งแต่ล่างปล่อยหัวก็มันทำแบบนั้นนะ
มันเป็นแล้ว
มันเป็นแล้ว
อืมนั่นแกว่าจางได้หมายได้ทิมข้าฮักบ่เลยนะ
อย่าง เออบางตัวจะไม่รู้เรื่องวิ่งมายิกมันยิงป่าวิ่งทีนี้หมาย เล่าเอา
แต่ติดโรคอากาศ
ขาด
อืม
ไม่เอาแต่เด็กมันมันเยอะยัง
โรจับจับกัน
กลัวกลัวมันกลัวท่านกลัวไม้ผ่าไม่นั่นไง
สู้ไหมคาด
นั่นไง
ถ้าพิธาก็คือถ้าพามาลงก็คือให้โทรคาด
ควันควันควันยันเชียควันควันในนั้นนี่ควันแต่
เป็นวัดไม่ให้อะนะ
ควันแต่ปืนนั่นนี่
อืม
ซับใส่คอนี่
ซับได้ต่อตุ้มเลย
เออซับใส่ต่อทุ่มเลยแต่ว่าอะไรช้างอันตรายอ่ะ ให้ไม้มันลุดไปจ้ะ
อืม แล้วมีดมีดต้องติดปอะไรกับวันนะ
มีตรงแม่จมยาเอวพอเลย ได้ประโยชน์หลายอย่างมีดกลอกกัน
อืม
เสียกองมังจูกองนูตรงนี้จากงานมาร้อยเลยที่ ได้ทิมมาช่วยตัววันนั้นเนี่ย
อืม
ก็อยู่แอบขอช้างไปแรก ช้างก็เลยช้างดอนก็ ไม่ใส่นวดก็ไม่ถุม
ใช่ก็
ใส่คอที่เขานั่นก็ไม่ไม่ให้ถุม ต้องให้ติดไว้ทางมือ เพื่อเวลาก้าวไปแขถึงเราได้จับใส่คอ ช้างแปะช้างเรื่อยเราได้ใช้มีกลอกนั้นนะ
มีแก่เอวแทง
เออ
ช่วยตัว
ไปตัวไม่ใช่มีอ้อแต่แรกคนแต่แรกอ้ออายะอย่างแต่ข้อกับมีกลอกนี่
คนแต่แรกก็ไม่ใช่
มาใจไม่อ้อไหมมามีไม่อ้อ
ถือ ถือข้อ
เจออยู่นี่ตื้อแต่ข้อนี่
อืมห้านนี่นะ
ก็ ก็กับมีดนี่
แล้วยิงจาง
ตัดหมายเล่านี่ตอนนี้
อืม
ตัดหมายเป้ยเป้ยปากเป็ดข้าวหมายเป้ยปากเป็ดข้าวแต่ยาวมาเนาะ ข้าวไปรบกันก่อน
แล้วก็ว่ายิงจางด้นยิงอยู่แค่อยู่แค่เพื่อกันกันกันควันทำไมนี่บางคนมันขี้คลาดนะ
เออต้องอยู่ให้ตึง
ชายไก่ไกลไก่ไกลกระจางมันไม่ทำให้นะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าคนโบราณเขาอยู่แค่เลย
อยู่ตึง
อยู่ถึง
อยู่กลางห้างกลางกลางล่างอยู่ตึงห้างไง
ถ้าพิตาจับอ้าง
ไม่ใช่ จับห้างแต่คน
ถ้าอยู่กลางคอก็จับสายนวด
จับใจนวด
ถ้าพิตาก็คือมันแปะไม่ได้
แต่ไม่ได้เลยมันมันเราอยู่กลางก้าล่างมันกลางตั้งแต่ตีมันเร็ว
อืมข้าง
เออเราถอยตามมันเปื่อ
ไอ้ ข้างรักตีแก่ข้างขาหน้านะ
เออนั่นนี่
แต่มันมุ่นมาเราก็ถอยไปกับมันเลย
เราก็ต้อยแต่แทงอะไรทีนี้จับจามไปกลอกเอวให้แทงกันก็มันใจได้
แทง อืม ซึ่งมันก็ยอมไหมนะ
มันก็ต้องโยม
อืม
แต่มันเจ็บนี่
ครับ
ถ้าตัวไม่ถ้าถ้าเอาจริงงานหลังที
โดด
ห้าเวทห้าเวทีเราดูดทันก็ไม่แน่แต่ทีคนควรนั้น
อืม
วางดูดเลยว่ายัง
พอมุ่นมุ่นมุ่นเลยแล้วมันมันมันยิงนักเรือก็
อืม เออแหละมัน
โดดอ้อเลย
เราสู้สู้มันไม่ไหวกัน ผ่อนเลยโดดผ่อนเลย
อืม
อันนี้ควรที่ได้
อืม
อาช้างก็เข้าไปหาช้างก็เลยวิธีการ ช้างอยู่พลื้อ
ว่าจะเจ้าไหนรักกัน
เออข้าวต่างเนยเราข้าวได้เปรียบตรงห้าเปรียบ ถ้ามันอยู่ นี่ก็เราต้องอมขึ้นต่างบนควร
ถ้าเราอยู่ใต้มันมันไม่เอา
มันจะกรอบอะไร
ต้องเดินอ้อมแล้ว
เออ
เดินอ้อมมาอยู่บนมัน
เออต้องเข้ามาต่างบนมันตัวโดนนั้น
อ๋อ
นั่นก็เลยแบบนั้น
เนี่ยนู่นจางโดนเพ่ปะ
ช้างดอนม้า ก็เอากลางก้อนช้างก็ทึกนะก็นิยมช้างดน
แต่ว่า ถึงกลัวทูตหลักจางกัน
นั่นนะช้างเขาก็รักกันแรงนี่ก็ไม่ได้ คนอื่นแกได้มันนั้นแกก็คนเดียว
อืมแต่ทำไมนี่หมดยุคอะนะ
อันนี้หมดแล้วเอาช้างใจ
เก๋ดี
ใจนักรบมาชายไม่ได้เลยป่านนี้
อืมครับท่าน
มาก่อนก็เอาช้าง ใจสู้ อันนี้
จะเล่ได้คนเดียวก็ชอบเลยเนาะ
เออ
แต่ป่านนี้ไม่ได้ปะ
อันนี้ไม่ได้ ได้ไม่กันเลยได้คนเดียวตัวเองป่วยเพื่อนไม่จะเลยให้ แต่นู้นเขาช่วยกันได้มั้ง
อืม
คนแก่รุ่นรุ่นเดียวกันนะไปทำงานรวมกันเขาฮัดให้แก้กันได้พอได้คว้ากัน อันนี้ใครคว้าใครก็ไม่ได้
เนี่ยนู้เขาไม่ถมจางก็ถึงมันเพื่อก็เป็นตายได้ดีแต่ว่าควันทำไมนี่พอนี้ถึงไม่แหล่เที่ยถมเที่ย
เขาไม่ถม เออถมเสียไปเสีย
อืม
ช้างไม่ใช่หลังที่ไปเสียไม่บอกถมช้างไว้แล้ว นี่จะอยู่อย่างนั้นไม่ได้เราก็สร้างไม่ได้
ครับ
สร้างตัวดนดนไม่ได้เลย
อืมตัวจะมั่วจำควัน
แต่ว่าช้างดนธรรมาดีนะไม่ไอ้ คำตันดาธรรมาดีนี่มัน
อืม ครับ
ในดนตัวนั้นธรรมาดีก็ว่าแต่ว่าเรา ยัดเคยได้ก็อยู่ ไอ้หน่อยเราไม่เคยรถมันยังว่าม่อมเราแต่ช่วงแต่เรา เออ
<laughs>
มันไม่แบ่งเราแต่เรา
เออ ยุคทำไมมันเปลี่ยนไปแล้วพอเออ
เออ มันใจไม่ตรงใจไม่ซื่อสัตย์ เลยมันใหญ่ป้อมนะกันในใน
ครับ
แต่ว่าวางนิดนะจางปลายมันเดี่ยวมันซึมก็ต้อง ทาทานมันให้กันเรา
ทัดนี่คือให้พออิ่มพออิ่มอย่าอิ่มเลย
ให้มันพอดีพอดีอย่ามันปรีเกินแบบนั้นให้เรา ถ้ามันพอไม่เหนื่อยเราก็ไม่กินในพออิ่มพออิ่ม
อืม ครับ เดี๋ยวออกมัน
ยาไม่เท่าได้ก็ให้ถึงน้ำนี่จาง
ให้ถึงน้ำไปก่อนหรือเปล่า
ถึงน้ำไว้ก้อนหน้าเลงนั่นหน้าหน้าเลงคนนี้นี่ยังไม่ป้อมเลย ให้ถึงน้ำไปก้อนถึงไม่มียา
ครับ
ยาบอกกินพออยู่ได้ได้น้ำถึงแหละกันพอ
เออ เมื่อก่อนหน่วยลำถึงห้วย ถึงห้วยถึงคลองไว้ทุกวันเนี่ยถึงย่าพอพอยังจักอิดอุ้ยก็ไอ้ถึงน้ำไว้ ครับครับครับโอเคครับ สาระเล็กน้อยจากคุณปอครับ บรรพบุรุษ ในดวงใจของผมตลอดกาลครับ